ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร เห็นหรือเปล่าเห็นตา เวลาที่เธออยู่กับใคร วันไหนเจ็บฉันก็เจ็บเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน เพื่อนต้องอยู่ด้วยกัน จะทิ้งกันได้ไง หากวันไหนสนุกฉันมีสุขโอ้
ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ในวงการบันเทิงบ้านเรานะคะ ที่ทำให้เด็กหนุ่ม3คนมาพบกันทำงานร่วมกัน
แล้วเป็นคนเกลียดเสียงโทรศัพท์เสียงนาฬิกาปลุกเงี้ยแต่จริงรักเสียงดนตรี
ครับ
ถึงกับขนาดว่าจะไปเรียนต่อเลย
คือผมโชคดีที่ผมหาตัวเองเจอเร็วนะครับ
ค่ะ
แล้วรู้ว่าตัวเองรักถนัดแล้วก็ชอบอะไรนะครับพอผมรู้แล้วเนี่ยผมก็อยากจะเดินอย่างที่ยิมบอกนะครับ อยากจะทำอะไรก็ทำเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่แน่นอนนะครับ
อืม
เรามั่นใจว่าทางนี้แหละคือทาง ในอนาคตของเราสายอาชีพของเราอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็อยากจะรู้ให้ลึกเพื่อที่จะ วันข้างหน้าเราจะต้องคุมงานใหญ่ๆเนี่ยเราต้องสามารถบอกคนได้ครับว่าแบบ
ค่ะ
ความผิดพลาดมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่อยากแบบมาเดามั่วๆมาบอกคนอื่นว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นอย่างเงี้ยให้เอาตามผมเถอะผมจะดูเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองนะครับ
ค่ะ
ผมอยากมีอะไรที่บอกเขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
วางแผนไว้ไหมคะ
วางไว้แล้วครับคร่าวๆแต่ว่า แม่บอกยังไม่พูดอะไรครับ
โอเค
บอกเลย
ได้ค่ะ แต่ไม่ใช่ออสเตรเลีย
พี่หน่อยถนัดเนาะเรื่องอย่างเงี้ย
เปล่าไม่รู้คิดอะไรดัง
ชอบแต่ชอบนะชอบ
<laughs> แล้วบีมล่ะคะบีมวางแผนอนาคตตัวเองไว้ยังไงคะ
ครับ เพราะว่าจะไปออสเตรเลียเนี่ยครับ
สนิทแล้วเป็นคู่ซีนขนาดนี้ไม่คิดจะดองกันจริงๆเหรอครับ
อันน่า
ที่พี่พูดหมายถึงกิมจิใช่ไหมฮะ
ผมขอยังไม่พูดอะไรดีกว่าฮะ แม่ผมยังไม่พูดอะไร
เคยทะเลาะกันบ้างไหม
อืมเคยครับ
เรื่องอะไรคะบีม
เรื่อง
อย่าเรียกว่าทะเลาะดีกว่าครับเรียกไม่เข้าใจกัน
เรียกว่าไม่เข้าใจ เรื่องนี้ครับ ชานมไข่มุกครับ
ทำไมคะทำไม
ไปทะเลาะไกลครับ
ไปทะเลาะไกลแล้ว
ทะเลาะที่สิงคโปร์ครับ
โอ้โห
มันยังไงคะแดน
คือผมเนี่ยอยากจะกินชานมไข่มุกมากครับ
ที่สิงคโปร์
แล้วผมเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
เหงาไงเหงา
จริงๆผมจะเป็นไปไหนต้องมีเพื่อนนะครับผมก็สะกิดพี่บีมครับด้วยความไว้ใจพี่ชายนะครับพี่บีมไปซื้อชานมไข่มุกเป็นเพื่อนหน่อย
เหงา
ครับ
อยู่แค่นี้เราซื้อเองดิอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ฮะ
โอ้โหปี๊ดเลยครับ
ปี๊ด
รู้สึกแบบทำไมเนี่ยทำไมไม่ซื้อให้ชานมไข่มุกอ่ะ ผิดหวังในตัวพี่ชายผมมาก
กระทืบเท้าเลย
นั่งแยกโต๊ะฮะ
ฮะ
ไม่พูดไม่จากันครับ
ไปเลย
ฮะ
พี่บิ๊กครับเดินเข้ามาไปเดี๋ยวพี่พาไปซื้อเอง
อ๋อ
นี่เป็นที่ที่ดีนะ
ครับ
อืม
ดีมากครับ
ดีกันยังไงฮะ
คุยกันแป๊บนึงครับเดี๋ยวก็ต้องรีกัน
เบื่อหน้าเขาไหมฮะ เคยรู้สึกแบบโอ้ยเบื่อเลยวันนี้เจอกันอีกแล้วฮะ
ไม่มั้งครับไม่เพราะว่า
ไม่มั้งครับ
ใช้คำว่ามังอ่ะแดน
อร่อย น้องอะไรครับอร่อยครับ
ยังไงเนี่ย
หมายความว่าอะไรครับพี่หน่อยพี่หน่อยครับ
เฮ้ย ผมไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวพี่เคนต่อยเอา ไม่ช่วยนะ
โอเค
ยังไงเนี่ยลืมเลยโอ้
เขาถามว่าเบื่อหน้ากันไหม
ไม่ก็เบื่อไหมตกลงจะเบื่อไหมเนี่ยต้องอยู่กันด้วยกันทุกวันเจอกันทุกวัน
อ๋อเบื่อหน้ากันไหม
จริงจะพยายามหลีกเลี่ยงการโทรคุยกันครับ
ทำงานด้วยกัน
ครับ
เราจะพยายามโทรคุยกันให้น้อยที่สุด
อย่างเช่นถ้ามีงาน
อืม
ฮัลโหลอ๋อไม่ค่อยรับเลย แต่เขาจะเป็นเขาโทรมา
อืม
ค่ะ
ครับ
โหพี่มีอะไรพี่มีอย่างเงี้ยแค่นี้นะ
ว่า
อืม
คุยกันให้น้อยที่สุดครับเพราะว่ายังมีเวลาเยอะมากที่ต้องเจอหน้ากันเราต้องอยู่ด้วยกัน
อืม
ครับนอนห้องเดียวกันนั่งรถตู้
อืม
คันเดียวกัน
ครับอันเดียวกัน
ทำทุกอย่างด้วยกัน
เดี๋ยวต้องเป็นครอบครัวเดียวกันอีก
แล้วต้องเป็นครอบครัวเดียวกันอีกที่ท่านครับพี่
ถูกต้อง โอเคเลยเขาก็ต้องอยู่ด้วยกันรักกันอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่าแฟนๆเนี่ยเฝ้าติดตามทุกย่างก้าวของพวกเขาตลอดถึงวันนี้เนี่ยแดนกับบีมได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
เยอะมากครับทุกๆอย่างครับผมว่าทำให้เรา โตขึ้นเยอะครับ
อืม
ทำให้เรามองโลกนี้ได้กว้างขึ้นนะฮะเจอคนเยอะ
ค่ะ
คิดเป็นรู้จักตัดสินใจขึ้นอะไรเงี้ยครับ
บีมล่ะคะ
ผมคงเป็นเรื่อง ความไม่แน่นอนครับ ความไม่แน่นอนว่า ถึงตอนนี้เราอยู่ตรงจุดนี้
ค่ะ
ต่อไปในอนาคต ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาบ้างเพราะฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างที่เรายังไม่เคยทำหรือว่า เราตั้งใจจะทำแต่ไม่มีโอกาสเนี้ยถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ ทำได้ก็ทำเลย
ต้องยอมรับว่าเขาประสบความสำเร็จนะ
แล้ว มากนะฮะแล้วเครียดไหมครับ
เครียดครับ
อ่า
เวลาเราทำงานชุดใหม่ทีไรเราก็จะเครียดเพราะว่า
อ่า
เราอยากจะ นำเสนออะไรที่คิดว่าเราไม่เคยทำมาก่อน
ค่ะ
อืม
เราก็อยากให้คนแบบสนุกสนานบ้างกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยกลายมาเป็นคอนเซปต์อัลบั้มนี้ว่า อัลบั้มนี้เราอยากจะ relax เราอยากจะ
อืม
พูดอะไรที่มันกระล่อนขึ้นหยิบด้านที่แบบเราจริงๆแล้วมันก็
ใช่ไหม
เป็นนิสัยนิดนึงคือชอบแซวเขาบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็หยิบมาใช้บ้างตรงนี้ครับ
คงเป็นมุมแบบกำลังจะพูดว่าทะเลนหน่อยใช่ไหมฮะ
ทะเลนนิดหน่อยอะไรเงี้ย
น่ารักกุ๊กกิ๊กหน่อย
ก็เหมือนต้องการจะบอกด้วยว่าเราไม่ได้มาขายแค่หน้าตาความหล่ออย่างเดียวเรามีแบบอะไรมานำเสนออย่างเปลี่ยนแปลง
คือมีการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่คือแดนกับบีมเหมือนเดิมอีกแล้วแต่ว่าดูจากงานเพลงแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
มีความเปลี่ยนแปลงและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆด้วยตอนนั้นแดนแต่งเพลงเร็วมากตอนหลังจาก
ครับ
บิ๊กที่ประสบอุบัติเหตุ
ครับ
วันไหนเจ็บฉันก็เจ็บเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน เพื่อนต้องอยู่ด้วยกัน จะทิ้งกันได้ไง
คิดนานไหมแต่งนานไหม
ไม่นานครับ ก็ แป๊บหนึ่งครับแต่งเสร็จก็โทรบอกให้บีมไป ร้องกันหน่อยอะไรเงี้ยครับบีมก็โอเคก็ร้องเสร็จแล้วก็ยื่นสถานีวิทยุ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคุณแดนและคุณบีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
นะครับที่เดี๋ยวฝากความรักให้บิ๊กด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
มีโอกาสนะครับพวกเราก็ยังรักและคิดถึงอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวขอให้ปิดรักเอยรายการของเรานะครับในค่ำคืนนี้ด้วยการร้องเพลงในอัลบั้มใหม่ให้ฟังหนึ่งเพลง
อัลบั้มใหม่ วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีครับ
ใจฉันชูก็ต้องลายใจ ไม่อยากหวั่นไหว ก็ต้องหวั่น น่ารักที่โดนใจแล้วไม่ใส่อะไรกัน ใครจะทนไหว เราก็แค่คนชอบมองพอคุณเชื่อกับหัวใจ มันเล่นน่ารักน่าเอาใจใส่ สดใสกันทุกคน มองทางซ้ายก็เข้าตา มองทางขวาโอ้โอ้โดนอุตส่าห์ไปลุกนะ ยังทน มาตาที่คนก็ทนไม่ไหว ก็ถูกใจอีกแล้วมันทนไม่ไหวใจแตกอีกแล้วจะกัดยังไงก็เอาไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ โอ้โห สักทุกรายบาดใจอีกแล้วมันหลบไม่พ้นใจหล่นอีกแล้วขนาดไกลๆมือไม้ก็สั่นก็มันจะละลาย หากละอายใจ ได้ไหมช่วยไปหน่อยรักไกลๆหน่อย คงต้องรับว่าใจง่ายไป แต่ความคิดใคร เข้าใจหน่อย มันน่ารักนี่โดนใจแล้วไม่ให้มันตาลอยใครจะทนไหว ก็แค่บังเอิญชอบมองที่พอชุ่มชื้นกับหัวใจ เล่นน่ารักน่าเอาใจใส่ สดใสกันทุกคน จะมองทางซ้ายก็เข้าตา มองทางขวาโอ้โอ้ก็โดนอุตส่าห์ไม่สุขนะ ยังสน นะจ๊ะไม่ทนก็ทนไม่ไหว ก็ถูกใจอีกแล้ว อดไม่ไหวใจแตกอีกแล้ว จะกัดยังไงก็เอาไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ มันก็รู้ สักเท่าไรบาดใจอีกแล้ว เราไม่พ้นใจหล่นอีกแล้ว ขนาดไกลๆมือไม้ก็สั่น มันจะละลาย อย่าหากละอายใจ ที่ไม่ใช่ไปรักไกลๆหน่อย
โพลิพัทจัดให้